สวัสดีครับ นี่คือ insight News สิบ เรื่องของลิซ่า BLACKPINK อาชีพในฝัน ทาสแมว ลายมือ ไอดอลผู้มีจิตใจงดงาม หากพูดถึงไอดอลหญิงในยุคนี้ที่มีความสวยเก่ง และความสามารถรอบด้าน ก็คงต้องยกให้ลิซ่า BLACKPINK สาวน้อยจากประเทศไทยที่สร้างชื่อเสียงไปทั่วโลก ความโด่งดังของลิซ่าเรียกได้ว่าโกอินเตอร์ของจริง เธอได้ร่วมงานกับแบรนด์แฟชั่นระดับ high-end อย่างเป็นทางการ brand ambassador ให้กับ Bvlgari เป็น muse ของ Celine ได้สร้างสรรค์ผลงานร่วมกับศิลปินชื่อดังระดับโลก ที่สำคัญคือเธอมีแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศที่คอย support ทุกผลงานของลิซ่า หลายคนอาจจะรู้จักประวัติของสาวน้อยมหัศจรรย์ลิซ่าและลิสามโนบาลกันมาเต็มเปี่ยมแล้ว แต่วันนี้จะพาทุกคนไปสัมผัสความน่ารัก เรื่องราวสุดประทับใจต่างๆ อย่างอาชีพในฝันที่ลิซ่าอยากเป็น ความเป็นทาสแมวตัวยงของลิซ่า ไอดอลที่มีลายมือสวย ซึ่งบางคนอาจจะยังไม่เคยรู้ โดยบลิงผู้แสนใจดีอย่าง Instagram Blackpink Island เป็นผู้ให้ข้อมูลกับเรา สิบ เรื่องของลิซ่า BLACKPINK อาชีพในฝัน ทาสแมว ลายมือ ไอดอลผู้มีจิตใจงดงาม หนึ่ง อยากฝันเป็นแอร์โฮสเตส คงเหมือนกับความฝันของเด็กหญิงทั่วไปที่อยากเป็นนางฟ้าบนเครื่องบิน ซึ่งตอนเด็กๆลิซ่าเองก็ฝันอยากเป็นแอร์โฮสเตสเช่นกัน ซึ่งลิซ่ายังเคยบอกอีกว่า หากตอนนี้เธอไม่ได้เป็นศิลปิน ลิซ่าก็คงบินไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลีย สอง ใส่ชุดไหนก็ฟาดหมด เอาอยู่ไม่มีเหลือ แฟนๆอาจจะขัดใจและบ่นสไตลิสต์ว่าทำไมถึงหาชุดแปลกๆ ที่หลายคนอาจเข้าไม่ถึงให้ลิซ่าใส่ แต่จริงๆแล้วน้องเป็นคนเลือกชุดใส่เองทั้งหมด ต้องบอกเลยว่าเป็นผู้หญิงที่เข้าได้กับทุกชุด ทุกสไตล์ หวาน เปรี้ยว เท่ ได้หมด รอดทุกชุดจริงๆ สาม สวยน่ารักติดอันดับโลก ในปี สองพันสิบเก้า มีการจัดอันดับไอดอลสาวที่มีใบหน้าเล็กจนเหมือนจะหายไป ซึ่งลิซ่าก็ถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่สี่ เพราะเธอมีรูปร่างที่สมบูรณ์แบบ และใบหน้าเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ ใบหน้าของลิซ่าที่เล็ก บวกกับรูปร่างทำให้เธอดูไร้ที่ติ และโดดเด่นมากขึ้น ทั้งนี้ในปี สองพันยี่สิบ ลิซ่ายังได้ถูกจัดอยู่ในอันดับที่สอง ในฐานะสาวสวยที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบ Most Beautiful Woman in the World of the Year ยี่สิบ อีกด้วย สี่ ร้องเก่ง เต้นเก่ง มีความขยันและอดทนมาก คำพูดของโปรดิวเซอร์ที่ลาออกไปแล้วเคยพูดว่า ขอบคุณประเทศไทยที่ส่งลิซ่ามาเกาหลี เธอถูกจัดอันดับให้อยู่ที่หนึ่งเกือบตลอด มีไม่กี่ครั้งที่เธอจะได้ที่สอง ประธานหยางผู้บริหาร YG กล่าวว่า คนอื่นยังไม่ทำไม่ค่อยดี แต่กับลิซ่าพวกเขาพูดว่า เธอทำได้ดีมากๆ jennie หนึ่งในสมาชิก BLACKPINK บอกว่าลิซ่าได้ A ในการประเมินทุกๆด้าน ห้า ทาสแมวตัวยง น่ารักเหมือนแมวแล้ว ยังเลี้ยงแมวอีกด้วย โดยลูกๆทั้งห้าตัวของลิซ่าประกอบไปด้วย ลีโอ น้องแมวพันธุ์สกอตติชโฟลด์ ลูกา พันธุ์เรนจ์ดอร์ ลิลลี่ พันธุ์เรนจ์ดอร์ หลุย พันธุ์บริติชช็อตแฮร์ และเลโก้ ซึ่งเป็นน้องแมวที่ลิส spoil สุดๆ เห็นจะเป็นเจ้าลีโอ ทายาทลำดับที่หนึ่ง ที่ชมแล้วชมอีกว่าหล่อ ซึ่งลิสก็มักจะงุ้งงิ้งกับน้องๆอยู่บ่อยๆด้วย หก ไอดอลผู้มีจิตใจงดงาม เมื่อไม่นานมานี้หลายคนคงได้ยินข่าวว่า อดีตผู้จัดการของลิซ่านั้นโกงเงินเธอไปถึง หนึ่งพัน ล้านวอน หรือประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาท แน่นอนว่าเรื่องนี้ลิซ่าไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลยเกี่ยวกับประเด็นนี้เลย มีเพียงแต่ทางค่ายที่ออกมาบอกเท่านั้นว่า ตอนนี้อดีตผู้จัดการรายนั้นได้คืนเงินบางส่วนและกำลังผ่อนชำระอยู่ เจอเรื่องแบบนี้แล้วน้องยังสตรองสุดๆ ไม่ออกมาต่อว่าใดๆ เป็นผู้หญิงที่จิตใจงดงามมาก นอกจากนี้เมื่อครั้งที่เกิดน้ำท่วมใหญ่ที่จังหวัดอุบลราชธานี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลิซ่าก็ได้ร่วมบริจาค หนึ่งแสน บาท เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยผ่านบินบรรลือฤทธิ์อีกด้วย เจ็ด หน้าม้ามหัศจรรย์ ผมหน้าม้ากลายเป็น signature สำหรับลิซ่าไปแล้ว และลิซ่ายังทำหน้าม้าของเธอกลายเป็นสิ่งที่ Amazing มาก เพราะอย่างที่รู้กันว่าน้องเต้นแข็งแรง ใส่เต็มที่หน้าม้าก็ไม่มีขยับสักนิด แน่นอนว่างานนี้ก็ต้องยกให้กับช่างทำผม ที่ล็อกหน้าม้าของยายหนูได้อย่างอยู่หมัด แต่แต่แต่ใช่ว่าลิซ่าจะไม่เคยเปิดหน้าม้าเลยนะจ๊ะ เพราะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ลิซ่าทำผมเปิดหน้าม้าทำเอาชื่อของเธอติดเทรนด์อันดับหนึ่งของ Twitter กันเลยทีเดียว แปด ความสำเร็จที่ได้มาคือความขยันอดทนและมุ่งมั่น ความสำเร็จในเส้นทางการเป็นศิลปินของลิซ่าเรียกได้ว่าเต็มร้อยให้ล้าน แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ เธอต้องใช้ความพยายาม อดทน และมุ่งมั่นเป็นอย่างมาก ซึ่งลิซ่าเคยเล่าว่า ฉันมาจากประเทศไทยตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี และถึงแม้จะใช้ชีวิตเป็นเด็กฝึกมากกว่า หก ปี ในช่วงแรกที่มานั้น ฉันสื่อสารกับใครไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ว่าก็ได้รับความช่วยเหลือในการเรียนภาษาจากสมาชิกคนอื่นๆ ที่อยู่ในหอพักด้วยกัน เคยมีหลายครั้งที่อยากจะหยุดอยากจะกลับบ้าน ทุกคนที่ฝึกด้วยกันต่างก็รู้สึกเหงาเหมือนกัน เราก็ช่วยปลอบกันและกันให้เข้มแข็งจนกว่าจะได้เดบิวต์ ฉันทำแบบนี้มาเรื่อยๆจนตอนนี้ได้เดบิวต์แล้ว และนี่คือผลจากความตั้งใจของฉัน เก้า แรงบันดาลใจจากการทำ Lily Film แม้จะอัปเดต Lily Film ช่อง YouTube ไม่บ่อย แต่มาเมื่อไหร่ทำเอาติดเทรนด์อันดับหนึ่งของ YouTube แทบทุกครั้ง ทั้งนี้ลิซ่าเคยเล่าถึงแรงบันดาลใจในการทำ Lily Film ว่า ตอนนั้นฉันเห็นคู่รักที่โอซาก้าคู่หนึ่ง เขาถ่ายคลิปกัน ผู้ชายถ่ายความน่ารักของผู้หญิงเก็บไว้ ฉันเลยอยากถ่ายบ้าง โดยถ่ายให้พี่จีซู ตอนแรกก็สนุกดี จากนั้นก็ส่งให้บริษัทช่วยตัดคลิปให้ และคิดว่าแฟนๆ น่าจะชอบ ก็เลยอัปโหลดค่ะ สิบ อันดับสอง ไอดอล Kpop ต่างชาติที่ลายมือสวย นอกจากรูปร่างหน้าตาจะ perfect แล้ว ใครจะรู้ว่าลิซ่ามีลายมือที่สวยอีกด้วยนะ โดยเมื่อปี สองพันสิบแปด ลิซ่าติดอันดับสองของเก้าไอดอลจากต่างชาติที่มีลายมือภาษาเกาหลีสวยงาม ซึ่งเขียนได้เหมือนกับเป็นภาษาบ้านเกิดของตัวเอง สุดยอดมากๆ แถมแถมแถมนอกจากลายมือ การเขียนหนังสือที่สวยงามแล้ว ลายเส้นมือของลิซ่ายังเคยถูกหมอดูชาวต่างชาติดูไว้ด้วยว่า เป็นลายมือที่ประสบความสำเร็จ เป็นคนขี้เล่นและชอบความสนุกสนาน สามารถทำให้คนอื่นรู้สึกดี และมีความสุขได้ สามารถทำอะไรก็ได้ตามที่ต้องการ แต่จะมีคนชอบและอิจฉา อันที่จริงแล้วยังมีอีกเรื่องราวความน่ารักของลิซ่าและสมาชิก BLACKPINK อย่าง Jennie rosé และ jisoo อีกนับไม่ถ้วน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ